สวัสดีค่ะ แอดมินขอบอกงวดนี้มาแล้วนะคะหนึ่งพฤศจิกายน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหนังสือรายงวดและสูตรรายปีรายครึ่งปีปฏิทินต่างๆมีเล่มไหนที่น่าสนใจที่แอดมินจะมาขอบอกบ้างนะคะก็ดูแล้วอยากติดตามต่อนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต นะคะหรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอท lotto สองสามสี่ นะคะ Facebook Shopee Lazada lotto สองสามสี่ ทุกช่องทางเลยเด้ออ่ะเรามาดูกันเล่มแรกเลยนะคะ เล่มแรกเรามาเริ่มกันที่รวยรวยปกสีเหลืองนะคะเล่มนี้ปกละสามสิบบาทนะคะงวดนี้เนี่ยหน้าปกเขาห้าวิ่งศูนย์หลักร้อยนะคะหน้าวิ่งศูนย์หลักร้อยแต่ในเล่มเนี่ยของออริยะนะคะงวดนี้เขาวิ่งสองและสองตัวสองสามสามสองข้างล่างนะคะเวลาลูกค้าไปซื้อลอตเตอรี่ก็อย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะอย่างอันเนี้ยสองสามสามสองนะคะ อ่ะเรามาต่อกันที่โหนบุรินทร์บ้างนะคะที่อยู่ในหนังสือเรียงเบอร์ม่วงนะอันนี้เข้าบ่อยจริงๆนะงวดนี้สี่ก็มาและสองตัวสี่สี่เบิ้ลข้างบนก็มานะคะโหนบุรินทร์นี่เข้าบ่อยนะเอออันนี้แอดมินแนะนำเลย ต่อกันที่เลขมุมนี้นะคะที่อยู่ในหนังสือล็อตเตอรี่นะคะงวดนี้เข้าสี่ศูนย์สี่ก็เข้าสามตัวโต๊ดนะคะหวยออกหามเนอะเอาเข้าสี่ศูนย์สี่เลยนะคะอ่าอยู่ในหนังสือล็อตเตอรี่รายเดือนนะคะนะห้อยสอยเลขนะคะที่อยู่ในหลวงพ่อปากแดงนะงวดนี้เข้าเบิ้ลเช่นเดียวกันนะคะเข้าเบิ้ลสี่สี่ข้างบนนะคะมีหลายอาจารย์ที่งวดนี้ให้เบิ้ลมาแล้วก็เข้าแบบสวยๆด้วยนะคะ ต่อกันที่ดวงดาวมหาโชคที่อยู่ในหนังสือดวงมหาโชคนะคะงวดนี้เข้าสี่สี่ข้างบนและสองสามสามสองข้างล่างนะคะเด่นสี่เด่นสองมาหมดเลยนะอ่ะงวดหน้าลองไปตามดูกันนะคะ ปัจจัยรวยนะคะ <coughs> อยู่ในหนังสือลุ้นเจริญนะคะลูกค้า งวดนี้เข้าสามและสองตัวสามสองข้างล่างนะคะ สองตัวสามสองข้างล่างตรงๆเลยนะคะอยู่ในหนังสือลุ้นเจริญนะอ่าในหนังสือธงชัยนะคะในคอลัมน์แป๊ะกงอันนี้แอดมินก็ตามบ่อยนะงวดนี้เข้าวิ่งสามและสองตัวสามสองข้างล่างตรงๆเลยนะคะแป๊ะกงนี่เข้าบ่อยนะลองไปตามดูในหนังสือธงชัยเขาก็ยังมีเลขดับด้วยนะคะเล่มเดียวกับแป๊ะกงเลยก็ดับบนอยู่ดับล่างอยู่นะคะสถิติดับดีมากนะคะสำหรับเล่มนี้นะและเลขดับที่อยากจะแนะนำอีกก็คืออยู่ปกหลังของเลขนำโชคนะคะงวดนี้อาจารย์เอเนี่ยดับบนก็อยู่เนอะไม่มีสี่สี่ข้างล่างไม่มีสามสองก็ดับอยู่อีกแล้วนะคะต้องบอกว่าอีกแล้วและในเทพสะท้อนจริงๆเนี่ยเลขดับเขาใช้ได้นะแต่งวดนี้รู้สึกข้างบนจะหลุดนะคะข้างบนสี่สี่มาแต่ข้างล่างเนี่ยดับอยู่นะคะก็อยู่ในหนังสือ พรเทพนะคะพรเทพชุดเด็ดนะส่วนยอดมหาลอยนะคะงวดนี้เข้าสามสองนะคะอาจารย์ดวงพินิจหรืออาจารย์หนูตะวันนะคะเข้าสามสองข้างล่างนะคะ ต่อกันที่หนังสือหวยล็อกบ้างนะคะลองปกหลังนะคะเลขท้ายสองตัวสองสามสามสองเข้าข้างล่างนะคะอ่าอยู่ในหนังสือหวยล็อกนะคะอันนี้นะ ต่อกันที่เลขปากนาคนะคะของหนังสือหวยใหญ่อันนี้เราตามกันบ่อยเกือบทุกงวดนะงวดนี้เข้าสามและสองตัวสามสองข้างล่างนะคะ อ่าเลขปากนาคนะเข้าบ่อยนะไปตามดูอาจารย์เพชรสดใสนะคะที่อยู่ในหนังสือเลขมงคลนะคะเลขมงคลนะงวดนี้เข้าวิ่งสามกับสองและสองตัวสองสามสามสองข้างล่างนะคะ หน้าปกหนังสือบังเอิญนะคะงวดนี้มาเลยนะคะสามสองข้างล่างตรงๆเลยนะอันนี้อยู่ในหน้าปกเลยนะคะหน้าปกหนังสือบังเอิญต่อกันที่อาจารย์จากบางบัว จากบ้านบัวนะคะงวดนี้เข้าสี่สี่ข้างบนนะคะสี่สี่ข้างบนนะอยู่ในหนังสือสมหวังนะคะนี้นะอ่าหวยรัฐหวยรัฐพาโชคนะจ๊ะงวดนี้เข้าวิ่งสี่เข้าวิ่งสองและสองตัวสอง สาม สาม สองข้างล่างนะคะ ต่อกันที่เลขเก้าชุดนะคะอยู่ในใบเซียนพันแท้นะคะเป็นใบใบหวยนะไม่ใช่เรียงเบอร์นะเป็นใบนะคะงวดนี้เข้าสอง สาม สาม สองข้างล่างนะคะอ่าต่อกันที่หนังสือทวีทรัพย์ลอตโต้แบบเล่มนะคะเพิ่มพูนทรัพย์นะงวดนี้เข้าวิ่งศูนย์ข้างบนเข้าวิ่งสามข้างล่างและสองตัวสาม สอง สอง สาม สาม สองข้างล่างตรงๆนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูสถิติของสูตรกันต่อเลยนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของปฏิทินกันบ้างนะคะในส่วนของสูตรหวยรายปีรายครึ่งปีนะคะก็เริ่มกันที่ปฏิทินท่านท้าวเวสสุวรรณบ้างนะคะมาท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยของในงวดนี้เนี่ยเข้าอะไรบ้างนะที่แอดมินมาขอบอกอ๋อเขาเข้าแค่ตัววิ่งนะคะวิ่งสามกับวิ่งสองนะคะวิ่งสามกับวิ่งสองที่อยู่ตรงขุมทรัพย์มหาเทพข้างล่างนะคะทั้งสองตัวเลยนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับปฏิทินท่านท้าวเวสสุวรรณและขอประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าเล่มของปีใหม่ปีหกแปดก็ออกแล้วนะคะเล่มของปีหกแปดออกแล้วนะคะปฏิทินท่านท้าวเวสสุวรรณสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะแอดมินพร้อมจำหน่ายในทุกช่องทางเลยนะคะ ต่อกันที่ปฏิทินแม่น้ำหนึ่งนะคะงวดนี้เข้าอะไรนะ มาดูกันนะ อ่า งวดนี้หนึ่งพฤศจิกายนนะคะลูกค้า อ่าเขาเข้าตรงโชคลาภพีระมิดอีกแล้วนะคะลูกค้าโชคลาภพีระมิดนะคะก็เป็น เลขที่เข้าดีนะคะเข้าสามสองนะคะโชคลาภพีระมิดนะในแม่น้ำหนึ่งนะคะสถิติแอดมินเพิ่งทำไปไม่นานนะคะไปย้อนดูได้เลยของแต่ละเล่มนะคะปฏิทินเนาะของแต่ละเล่มเลยนะคะสถิติย้อนหลังทั้งปีหกเจ็ดเลยนะคะส่วนเล่มใหม่ปีหกแปดของแม่น้ำหนึ่งก็มาแล้วนะคะเช่นเดียวกันนะคะปีหกแปดมาแล้วนะเลขธูปปู่นะคะตามดูได้เลยต่อกันที่ปฏิทินคำชะโนดบ้างนะคะมาปฏิทินคำชะโนดปกสีฟ้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเล่มนี้เพราะว่าร้านเราขายแต่ของแท้เนาะมากันเลยในงวดหนึ่งพฤศจิกายนคำชะโนดเข้าสวยซะด้วยนะนี่ใต้เลขท้องพญานาคเข้าสาม สองข้างล่างตรงๆเลยนะคะสาม สองวิ่งสองวิ่งสามมาทั้งคู่เลยสวยมากๆเลยนะคะคำชะโนดนี่เป็นปฏิทินที่เข้าบ่อยจริงๆนะขอยอมรับเลยนะแล้วก็ปีหกแปดก็ออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะตามต่อกันได้เลยนะจ๊ะแฟนๆทั้งหลายอ่าแล้วประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับแฟนๆปฏิทินนะคะปฏิทินรวยๆปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ก็มาเช่นเดียวกันนะคะ ปีนี้นะ หลังจากที่หยุดไปปีนึงนะ จริงๆสถิติของเขาดีมากๆนะสำหรับปฏิทินรวยๆ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทางร้านได้ ดับเบิลยู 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 lotto234 ดอท เน็ต เนาะ เข้าไปตรงสถิติสูตรหวยรายปีย้อนหลังอ่ะ เมนูนั้นเลย แล้วก็พิมพ์เลย ปฏิทินรวยๆ ขึ้นมาเลยนะคะ ปี หกหก ปี หกห้า อะไรอย่างเงี้ยที่แอดมินลงเอาไว้ ไปตามดูกันได้ว่าสถิติดีแค่ไหนเนาะ ข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนี้ลูกค้า เป็นปฏิทินราย รายเดือนเหมือนพวกคำชะโนดเลย มีหวยงวดต้นเดือนให้ งวดต้นเดือนให้ แล้วก็มีหวยงวดกลางเดือนให้อยู่ข้างล่างนะคะ ให้เลขน้อย สถิติดี ลองไปตามได้นะจ๊ะสำหรับปฏิทินรวยๆนะคะ แล้วก็สูตรหวยที่แอดมินจะมาขอบอกในงวดนี้ก็คืออ่ะอย่างสูตรโชคอำนวยนะคะ โชคอำนวยเนี่ยงวดนี้ก็เข้าสวยนะ ลองดูนี่ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ หวยออก ศูนย์สี่สี่ กับ สามสอง ใช่ไหม งวดนี้เขาเข้าวิ่งศูนย์นะคะ เข้าวิ่งศูนย์ข้างบน สอง กับ สาม เลขรองข้างล่างนะคะ แล้วก็ สอง ตัว สอง สาม สาม สอง ข้างล่าง เวลาเล่นอย่าลืมกลับตัวด้วยนะคะ เวลาไปซื้อลอตเตอรี่นะ งวดที่แล้วละไงล่ะ งวดที่แล้วเข้าไหมอ่ะงวดที่แล้วก็เข้านะคะ สองหกหกสอง ข้างบนเช่นเดียวกันนะคะสำหรับหนังสือโชคอำนวยนะคะ เล่มนี้ใช้ได้จนถึงหนึ่งมีนาเลยนะ อีกตั้งหลายเดือนเนี่ย ยังไงซื้อตามได้เลยนะคะ โอเค ต่อกันที่สูตรตำราปักธงชัยบ้างนะคะ มาตำราปักธงชัย ตัวนี้จะเป็นเล่มล่างนะคะ ลูกค้าเขาจะมีเล่มบนเล่มล่างแยกกันเนาะ งวดนี้เล่มบนไม่เข้าแต่เล่มล่างเนี่ยเข้านะ อ่ะเรามาดูกันนะคะ งวดหนึ่งพฤศจิกายนนะคะ หวยออกสาม สองนะ ก็เขาเข้าสาม สองข้างล่างเลยนะคะ แล้วให้ดับหลักสิบมา ดับสิบก็คือหวยออกเลขสามใช่ไหม ดับเจ็ดมา ดับแปดมาก็ดับอยู่นะคะ ดับอยู่เลยใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เล่มนี้จะบอกว่าเล่มใหม่ปีหกแปดก็ออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะ ยังไงก็ลองตามดูได้นะคะส่วนอีกเล่มอีกต่อไปที่น่าสนใจก็คือสูตรน็อกแชมป์นะคะ ลูกค้าสูตรน็อกแชมป์เนี่ย งวดนี้เนี่ย คือคนเข้าข้างบนน่ะน้อยมากนะ ว่ามันเป็นเบิ้ลสี่สี่นะ แต่ของเขามานะจ๊ะ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ก็เข้าวิ่งสี่นะคะ เข้าวิ่งสี่ก่อนและสองตัวสี่สี่เบิ้ลนะคะ นี่ชุดเบิ้ลก็อยู่ตรงนี้ แถมเอาชุดเบิ้ลมาใส่ตรงนี้ด้วยแสดงว่าอาจารย์เขาค่อนข้างจะมั่นใจมากนะคะ ลองตามดูสำหรับสูตรน็อกแชมป์นะคะ แล้วก็เล่มปีใหม่นะคะ ปีหกแปดก็มาแล้วนะคะ สิบเจ็ดมกราคมจนถึงสามสิบธันวาคมปีหกแปดก็มาแล้ว รูปเล่มเหมือนเดิม ข้างในอ้อข้างในเขาเลขเขาน้อยลงนะคะ ประชาสัมพันธ์ว่าเลขเขาน้อยลง อาจารย์เขาคิดใหม่ให้เลขน้อยลงนะ แล้วก็ยังมีหวยรายวันแบบนี้ ชึบ หวยรายวันแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ทั้งเดือนเลย หน้าละเดือน หน้าละเดือนเนาะ ทั้งปีเลยนะ สำหรับสูตรน็อกแชมป์นะคะ สูตรน็อกแชมป์นะ อ่า ต่อกันที่สูตรหลวงตาจันสูตรดับหลวงตาจันบ้างนะคะงวดนี้เนี่ยก็ใช้ได้เลยนะดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดนี้หวยออกสี่สี่มาไม่มีสี่สี่ก็แสดงว่าดับอยู่เห็นไหมอ่าข้างล่างหวยออกสามสองไม่มีสามสองเลยมีสามหนึ่ง สามสามก็แสดงว่าดับอยู่บางคนถามสูตรดับคืออะไรเหรอแอดมินสูตรดับก็คือเลขที่อาจารย์เขาให้มาแล้วก็เอาไปตัดกับเลขที่ลูกค้ามีตัดออกตัดออกตัดออกเอาพวกนี้ไปตัดออก ลูกค้าก็จะได้เหลือเลขน้อยชุดลงเพื่อเอาไปซื้อลอตเตอรี่เนาะเวลาเราไปซื้อเราก็จะได้ใช้ทุนน้อยลงในการซื้อนะคะก็เอาเลขพวกนี้ไปตัดออกได้เขาให้มาสามสิบหกชุดบนสามสิบหกชุดล่างเลยนะคะประมาณนี้นะ โอเค ต่อกันที่สูตรเข็มทิศชีวิตบ้างนะคะมาเป็นสูตรที่ดีมากๆเลยนะในปีหกเจ็ดเล่มหนึ่งนะคะก็เข้ากันบ่อยเหลือเกินจริงๆแล้วก็ในงวดนี้เนี่ยก็เข้าอย่างสวยงามซะด้วยนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสูตรอ่าขอโทษค่ะหนึ่งพฤศจิกายนนะคะงวดนี้นะ เข้าเลขเด่นสี่นะคะเลขรองสามกับสองนะคะสองตัวสี่ สี่ข้างบนเบิ้ลเข้าสองตัวสอง สาม สาม สองข้างล่างเข้างวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับเข็มทิศชีวิตนะคะส่วนเล่มใหม่เดี๋ยวลูกค้ารอติดตามดูนะคะว่าจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวแอดมินจะมารีบแจ้งเนาะเห็นบ้างงวดที่แล้วเข้าเนี่ยเข้าเข้าเข้านะคะก็มีหลุดบ้างถามว่ามีหลุดก็มีหลุดบ้างแหละปกตินะเป็นหวยปกตินี่ทั้งปีเลยด้วยซ้ำเล่มหนึ่งใช้ได้ปีหนึ่งนี่คุ้มจริงๆนะแต่ว่าอันนี้เข้าบ่อยจริงๆอันนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับสูตรเข็มทิศชีวิตนะคะ ต่อกันที่สูตรมหาเศรษฐีบ้างนะคะงวดนี้สูตรมหาเศรษฐีก็เข้าสาม สองข้างล่างสวยๆเลยนะเลขเด่นสามนะคะแล้วก็สองตัวสาม สองข้างล่างสวยๆเลยนะคะ โอเค ต่อกันที่สูตร คัมภีร์โหราศาสตร์ไทยหรือหลวงตาชูนะคะงวดนี้อาจจะเข้าไม่สวยแต่มาประชาสัมพันธ์ว่าเล่มใหม่ปีหกแปดเนี่ยออกแล้วนะคนที่ตามอยู่นะคะคนที่ตกข่าวไปว่าเอ๊ะทำไมยังไม่มามาแล้วนะคะคัมภีร์โหราศาสตร์ก็จะมีดูดวงแล้วก็มีเลขของหลวงตาชูแบบนี้นะคะลูกค้านี่คนที่ตามเยอะงวดนี้เขาเข้านิดเดียวแต่ไม่เป็นไรนะอยากให้ตามต่อเพราะว่าสถิติเล่มที่แล้วเพิ่งทำไปให้นะลองไปย้อนดูสถิติใช้ได้เลยนะคะงวดนี้เขาเข้าวิ่งศูนย์หลักร้อยข้างบนนะคะมีศูนย์กับสี่ตัวรองให้ด้วยนะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับหลวงตาชูลูกค้าซื้อลูกค้าซื้อแค่ปีนักกษัตริย์ที่ตัวเองเกิดเท่านั้นก็พอนะคะไม่ต้องซื้อทั้งสิบสองปีเพราะว่าเลขเหมือนกันทั้งสิบสองปีเลขห้อยหวยเนี่ยเหมือนกันต่างกันแค่ดูดวงนะคะต่างกันแค่ดูดวงของแต่ละปีนักกษัตริย์เท่านั้นเองนะคะ ต่อกันที่หนังสือเลขนำโชคบ้างนะคะเล่มใหม่เดี๋ยวใกล้จะมาน่าจะกลางเดือนนี้แหละเพราะว่าสิบหกพฤษภาสิบหกพฤศจิกายนเป็นงวดสุดท้ายเนาะอ่าน่าจะกลางเดือนนี้แหละเดี๋ยวมานะคะ งวดนี้เนี่ยในส่วนของเลขนำโชคเข้าแค่วิ่งสองนะคะข้างล่างและในส่วนของแม่นจริง วี ไอ พี สี่ สี่ข้างบนมานะสี่ สี่ข้างบนมาเลยเห็นไหมคะใช้ได้ very good นะคะแล้วก็เอ่อ ในส่วนของเลขดับนะคะเลขดับของหนึ่งพฤศจิกายนนะคะหวยออกสี่สี่เนาะเขาให้ดับมายี่สิบชุดบนยี่สิบชุดล่างนะคะมีสามสองมีสี่ศูนย์มีสี่หนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์ ห้าเก้าเลยไม่มีสี่สี่ก็คือดับอยู่นะคะส่วนข้างล่างเนี่ยก็มีสองแปดมีสามหกมีสามเจ็ดเลยไม่มีสามสองก็ดับอยู่นะคะสถิติดับดีมากนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะบอกเลยอ่ะอย่างงวดที่แล้วงวดที่แล้วแอดมินไม่อยู่ใช่ไหมไม่ได้ทำเนี่ยงวดที่แล้วก็ไม่มีหกสองก็ดับอยู่ไม่มีศูนย์ศูนย์ก็ดับอยู่นะคะอย่างหน้าเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้างวดเนี่ยหลุดแค่ข้างล่างงวดเดียวนอกนั้นดับอยู่ทุกงวดเลยนะคะอ่าลองตามดูได้นะคะสำหรับแม่นจริง วี ไอ พี เลขดับนะที่อยู่ในหนังสือสูตรเลขนำโชคนะคะเล่มนี้แอดมินแนะนำเลยนะคะต้องมีนะเล่มสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับแอดมินขอบอกในคลิปนี้ก็คือรู้ทันดวงรู้ทันหวยเล่มหกสิบห้านี้จะใช้ได้อีกสองงวดนะคะลูกค้าเขาเป็นหนังสือรายสี่เดือนสองเออขอโทษค่ะสองเดือนสี่งวดเนาะแล้วอันนี้ใช้ไปแล้วสองงวดก็คือสิบหกตุลากับหนึ่งพฤศจิกายนนะคะส่วนในงวดสิบหกพฤศจิกายนและหนึ่งธันวาคมก็ใช้ได้แล้วใช้ได้นะคะลูกค้าซื้อไปตามได้เลยนะทีนี้เรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนกันดีกว่าว่าสถิติเป็นยังไงอาจารย์อูบางบอนนะคะเปิดมาก็เข้าดีเหลือเกินนะก็เข้าวิ่งสามข้างล่างเข้าวิ่งสี่ข้างบนนะคะสองตัวสาม สองข้างล่างตรงๆเลยและสองตัวบนสี่ สี่ข้างบนนะคะตรงๆแน่นอนเพราะว่ามันเบิ้ลอยู่แล้วนะคะข้างบนทั้งล่างแม่นๆเลยนะคะอาจารย์อูบางบอนนะส่วนอาจารย์ช้างล่ะอาจารย์ช้างงวดนี้เข้าวิ่งสี่นะคะและสองตัวสี่ สี่ข้างบนนะคะสี่ สี่ข้างบนเลขเบิ้ลเนาะอาจารย์เซียนโปล่ะคะเป็นยังไงบ้างเซียนโปเข้าเลขรองสองนะคะแล้วก็สองตัวสอง สาม สาม สองข้างล่างนะจ๊ะเซียนโปนะ ส่วนอาจารย์กุ้งขวัญใจแอดมินงวดนี้ไม่เข้านะขีดไปเลยนะจ๊ะขวัญใจแอดมินงวดนี้ fail นะคะแล้วก็มาต่อที่เลขปิดท้ายที่แอดมินก็เริ่มตามของอาจารย์เขาแล้วนะ เลขปิดท้ายเนี่ยเขาจะให้เลขมาน้อยชุดนะคะในงวดหนึ่งพฤศจิกาหวยออกศูนย์ สี่ สี่กับสาม สองงวดนี้เนี่ยเข้าสอง สาม สาม สองข้างล่างนะคะอ่าเล่มที่แล้วเขามีเข้าสามตัวด้วยนะลูกค้าแล้วก็เข้าบนเข้าล่างเนี่ยเข้าบ่อยนะอ่างวดที่แล้วหลุดไปงวดเดียวแต่ว่าอยากให้ตามต่อจริงๆนะสำหรับเลขปิดท้ายนะคะก็ลองตามต่อกันที่อยู่ในหนังสือรู้ทันดวงรู้ทันหวยเล่มหกสิบห้านะคะเล่มหกสิบห้าตามดูกันได้นะจบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแอดมินขอบอกถ้าใครชื่นชอบหนังสือเล่มไหนทั้งรายงวดหรือรายครึ่งปีรายปีปฏิทินตอนนี้สั่งซื้อได้เลยนะคะของพร้อมส่งเกือบทุกเล่มแล้วนะคะหรือว่ามีอะไรสอบถามแอดมินก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป YouTube อันนี้ก็ได้นะคะหรือว่าสอบถามมาในช่องแชทในช่องการขายต่างๆของ Lotto สองสามสี่ ได้เลยนะถ้าชอบแบบนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อมานะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ